สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านพ่อสีเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาตามแนวทางเลขวิ่งของคุณพ่อสีในงวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2565 พี่น้องนะครับผม สำหรับ FC ที่รอติดตามอยู่นะครับ เป็นคลิปที่หลายท่านกำลังรอคอยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อสีนะครับเพิ่นไปนามาพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปอาบน้ำอยู่ครับ ดอลลาร์ก็มาฮอดโดนเติบแล้วนะครับ ก็มานั่งคุยกับคุณแม่เพิ่นอยู่นี่นะครับ นะครับ หลังจากคุยกันได้โดนกะท่าพี่น้องนะครับ เพราะว่าได้มาแล้วก็บ่อยากให้มันเสียเวลาเสียโอกาสเนาะพี่น้องเนาะครับ คุณพ่อเพิ่นก็กลับมาค่ำมื้อนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มาตั้งแต่ตอนกลางเว็นนะครับ แต่คุณพ่อเพิ่นบ่อยู่ คุณแม่ว่าให้มาอีกเทื่อหนึ่งช่วงแลงๆพี่น้องนะครับ ดอลลาร์ก็มานี่ครับ ช่วงแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศนะครับ เด็กน้อยแตกแซวๆนะครับ อยู่บ้าน ตอนนี้นะครับกำลังรอคุณพ่อสีอยู่พี่น้องนะครับ ผมก็มีหลายสำนักนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วเด้อพี่น้อง สามสี่หม่องแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่ครัวปู่ 40 เพิ่นปล่อยเลขวิ่งนะครับผม แล้วก็เป็นตัวเลขของปู่ 38 นะครับผม ปู่ 578 นะครับ พี่น้อง ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ สำนักใดนะครับ ที่ดอลลาร์ยังทันไปตามนะครับ ก็สิฟ้าวไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับผม รอติดตามรับชมกันนะครับผม เลขล็อกพัฒนานะครับ ที่ดอลลาร์ตามมางวดแรก เข้าพี่น้อง เซียนตุ๊กตานะครับ เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องนะครับ บุญวาสนาของเฮาคือเป็นจังซั่นนะครับผม เพราะว่าตัวเลขเพิ่นเข้าตรงมาตลอด แต่เฮามาตามงวดแรก เข้าตัวกลับ งวดต่อไปนะครับ คืองวดวันที่ 1 สิงหานี่ เฮาสิมาตามกันอีกพี่น้องนะครับผม มี FC หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเลขสายด่วนพี่น้อง เพิ่นสิให้มาตอนเช้าของมื้อเลขออกนะครับ รอติดตามรับชมกัน มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาเบิ่งแนวทางเลขวิ่งจากพ่อสีนะครับ แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งล่างอย่างเดียว งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาเด่น 5 แล้วพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้เฮาก็สิตามกันต่อ สำนักใดพระอาจารย์นะครับ เซียนคำนวณ เดี๋ยวดอลลาร์สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็รอพ่อสีกันอยู่นะครับ เพิ่นมาจากนาแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวรอให้คุณพ่อเพิ่นออกมานะครับ เฮาจะคุยกันกับเพิ่นนะครับพี่น้อง รอจักคราวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับผม ตอนนี้คุณพ่อก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาฟังไปนำกันนะครับ ว่าคุณพ่อเพิ่นสิมีเลขวิ่งตัวใด สิเด่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ สิจับคู่ให้คือเก่าบ่นะครับผม นี่ครับ คุณพ่อ
เพิ่นไปซอย ซ้ำเข่าแบบป๊าดซ้ำ
บ่ครับ
ตั้งแต่หยุดแล้วนี่
ครับ
อีกจัก2 มื้อ 3 มื้อก็แล้วดอก
วังเว้นก็มาแต่คุณพ่อบ่อยู่ครับ
ไปตั้งแต่พุ่นไหมตั้งแต่6 โมง
<laughs> ครับ
บางลูกเสี่ยวอะไรเพราะว่า ให้ลูกลกก้าพ่อเป็นผู้สามอย่างเดียว
อ๋อครับผม
มันก็เลยซ่า
ครับ แล้วเป็นไงพ่อ25
โอ้ย
เป็นตาน่าเสียดายเนาะพ่อเนาะ ป๊าดพ่อบ่จับศูนย์ใส่ให้เนาะไปจับ2
บ่แม่นว่าศูนย์นั่น มันจะมาอีกอยู่บ่ศูนย์ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเอาไปเอามาตั้งกับศูนย์มาอีกว่า
ครับ มาศูนย์เลยเนาะ
คนก็งงคือกันเนี่ย
โอ้ยเป็นตะงงอยู่เด้พ่อเพราะว่า ล่างศูนย์บ่มาแล้วเนาะ53แล้วเนาะบัดนี้ผู้ใดคิดว่ามันสิมาบนศูนย์
นั่นล่ะจังไรจะไปมาจากซั่นบัด
ผมยังว่าเลยอุ้ยโอ้ยล่างติดหาบนสิบ่25บ่รอลุ้นกันคัน25นี่โอ้ยเฮทั้งประเทศครับ
โอ้ก็จังโอ้ยก็ว่ามันสิไปจังซั่นเนาะ
ครับ ครับเป็นตาเสียดายแฮงเนาะพ่อ
ปาดโธ่มาตั้งการนี้จะว่าแม่เด็กเนาะ
ครับ ของคุณพ่อก็ยัง บ่หลุดเด้อพี่น้องนะครับแต่เขาเป็นตัวรองนะครับเลขวิ่งตัวเด่นพ่อเด่นให้2นะพ่อม่วนเมื่อกี้เนาะ
บ่หลุดดอกเลขแต่ว่ามันบ่เข้าตัวเด่นนี่ซื่อ
ครับผมมันบ่เข้าตัวเด่น
มันบ่เข้าตัวเด่น
แล้วพ่อจับคู่ให้ จับคู่ให้25นะพ่อเนาะ
อ้าวโอ้ยก็ว่ามันสิบ่หนีเนาะ
25 26 ครับ
จังไดก็มึงมาแท้ๆแล้วว่าซั่น 52
ครับเป็นที่น่าเสียดายคักครับผม
ปาดโธ่เฮ็ดจังไดจังมาจังซั่น
ครับ
เลขบ่เคยมาแบบนั้นแหม
ครับถ้าผู้ใดได้รับชมคลิปของพ่อซีตลอดเนาะพี่น้องก็สิฮู้ว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นนี่ ตัวเด่นนะครับคันบ่เข้านี่ก็สิเป็นตัวรองเขาเด้อพี่น้อง
จับแต่เอาตัวร่อง
ครับ จับใส่เอา
เที่ย มันก็บ่เข้าตัวเด่น
ครับคันมีตัวเลขที่อยู่ในเลขวิ่งของพ่อซีนะครับสามารถ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยพี่น้องนะครับผมงวดนี้เป็นได้พ่อ
แต่ว่าบ่ให้หลุดมันบ่หลุดจักเที่ยดอก
ครับมันบ่หลุดครับเลขวิ่ง
งวดนี้ก็ได้แล้วเด้ ก็บอกแล้วว่าเขาเลขออกแล้วมาเอารถมือ
บ่ นับมา3 มื้อนะพ่อนะนี่3มื้อพอดี 17 18 19 3มื้อนะครับหลังมือเลขออกนะครับผมเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเขียนให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องบ่ให้เสียเวลาโดนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสิได้พักผ่อนนะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวเอาสมุดมาให้ก่อนนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวคุณพ่อสิเขียนให้พี่น้อง เบิ่งไปนำกันเลยครับ เอาฟังไงก็ได้พ่อ ฟังหน่อยมันบ่ค่อยออก ครับ
ซื้อไม่เลยสอง
809บ่พ่อ เด่นที่ตัวไหนพ่อ
เรียนเก่า
เอ้าเด่นเก้าบ่อ๋อนะครับ พี่น้อง
เรียนเก่า
นี่ครับผม เลขวิ่งพ่อสีเด่นเก้าเด้อพี่น้องนะครับ809 890นะพ่อเนาะ
เออ
ประมาณนี้นะครับ นะครับผมคุณพ่อจับคู่ให้นำบ่ครับ
จับให้น้ำ
จับคู่ให้พร้อมเลยนะครับ
96
อ๋อนะครับจับตัวดอลลาร์มากอีกต่างหาก96นะครับ
94
94
70
ครับ
40กลับเอาเด้อ
ครับผม
ตัวนี้จับบ่ได้นี่
ครับ
8นี่
ครับคือจับบ่ได้พ่อ8
บอมันอ่อนย่านบ่มาเลย
อ๋อ8มันอ่อนเด้อครับนะครับผมระวังดีๆเด้อครับ
มันจะมาอยู่นี่สองตัวนี่0กับ9
ตัวไดออนนี่คุณพ่อว่าสิมานะอาจสิมา86ก็ได้เด้อพี่น้อง
8
<laughs> นะครับ
8 8อ่อนอีหลี
ครับผมอ๋อนี่ครับพี่น้อง
อ่อนก็สร้างว่ามันเขาของข่อยอยู่แปด
เลขวิ่งพ่อสีนะครับ
เอาว่า
นี่ครับ
อ่อนก็สร้างข่อย
รอบนี้คุณพ่อเขียนตัวใหญ่
อ่อนก็ซื้อใช่เลย
ชัดเจนนะครับ มาตามให้แล้วพี่น้องนะครับผม ไปหาตัวจับคู่ใส่นะครับ ขันบ่มัก
ของเฮาหันการมันซื้อเป็น 86
ตัวที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะ
เออเพิ่นก็เขียนไว้อยู่86เพิ่นว่าคิดเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามันอ่อนเพิ่นเลยมันขาถิ่มนี่หั่นน่ะ
นะครับผม นะครับ
มันอ่อน
เพิ่นเขียนไว้อยู่86
นี่ครับผม
แปด มาเฮ็ดไว้แล้วครับเฮ็ดไว้แล้วบานนี้
ตัวหนังสือชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะดอลลาร์บริหลอกให้ไหมนะครับผม
ก็เรียกว่ามันอ่อน
นี่ครับ
วันนี้
คุณพ่อให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เลขที่แปดนี่คือ86 83เลขที่ติด
นะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับ ที่เขามาติดตามใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจที่ท่านได้เห็นสถิตินะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้พี่น้อง เลขวิ่งพ่อสีนะครับ ดอลลาร์ตามมาแล้วเป็นปีแล้วพี่น้อง
คือ
นะครับ ผมเข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้
ว่าคือบาง
นะครับของคุณพ่อนะครับ
หันเห็นบ่
วิ่งนี่ที่บ่ค่อยหลุดนะครับ
บางหันก็จับเจ็ด
แต่จับคู่นี่เขามาสองงวดติดงวดที่ผ่านมาคุณพ่อจับให้2 หาเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายพี่น้องมันออก0 หาครับผมพิจารณาเป็นแนวทางพี่น้องนะครับ
ก็ถือได้หลาย
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ
ก็
มักบ่มักก็จะว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ
แต่ว่า
ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม
นี่บ่ แต่ว่าตัวหนักมัน
ทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอนลาชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี
96 96กับ 92
รวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม
บางนี่ มันหลายตัวคนเรียกว่าเอา
ถ้ามาใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้มานอีกคือเก่าลำลำ
ครับ
จับออกแค่
รวยๆให้
ครับผม
สี่ตัว
มีแห้งหลายกว่าเก่า
ครับผม
แค่นี้
เด้อเฮ้ยเด้อ
นะครับ
จับหลายๆมัน
ถ้าว่าเขาก็สิซื้อบัดนี้คันเลขลอกเขามาก็มาตรง
เออ เออ